ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตในส่วนของตัวแอป Nut GO กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งในส่วนของคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการอัปเดตนะครับว่าสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะครับ ในส่วนของตัวแอป Nut GO หรือว่าเกม Nut GO ตัวนี้ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะเล่นแอปนี้ เดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์แอปนี้ หรือว่าทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับ ซึ่งในส่วนของการถอนเงินให้เรากดคลิกเข้ามาในส่วนของตัวเหรียญได้เลยนะครับหนึ่งที พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ซึ่งผมสามารถถอนได้อยู่ที่ประมาณ 15 บาทนะครับสำหรับตอนนี้ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นประวัติการถอนเงินก็คือรอดำเนินการแต่ว่าเงินก็เข้ามาแล้วแหละนะครับสำหรับจำนวนเงิน ตัวนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นคำว่ารอดำเนินการนะครับ แต่ว่าเราทำการถอนเงินมาแล้วนะครับ ก็คือถอนเงินได้ปกตินะครับ ก็แอปน่าจะบั๊กอยู่นะครับ ก็คือถอนได้ตามปกติเลยนะครับ ก็คือเงินเข้าประมาณช่วง 10 โมง 11 โมงประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เข้ามาแล้วนะครับ ถอนถือว่าก็ไวใช้ได้อยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวนี้ใครที่สนใจอยากเล่นตรงไหนนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยใต้ล่างคลิปเดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากหาเหรียญเดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอที่ผมทำการสอนเพื่อนหาเหรียญไป ใครอยากจะหาเหรียญก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลย คลิปนี้อาจจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ